งานวิทยาศาสตร์การกีฬา ฝ่ายพัฒนาการกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเขียนแผนการฝึกซ้อมสำหรับผู้ฝึกสอนกีฬา ระหว่างวันที่ 25-27 ธันวาคม 2564 ณ ห้องประชุมเสียงแคนดอกคูณ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจาก ดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายกฤษณะ สิงห์ละคร เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นผู้กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการต่อประธานในพิธีสำหรับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเขียนแผนการฝึกซ้อมสำหรับผู้ฝึกสอนกีฬาจัดขึ้น เพื่อให้ผู้ฝึกสอนกีฬาได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการเขียนโปรแกรมการฝึกซ้อมกีฬาสำหรับนักกีฬาในแต่ละชนิดกีฬา และได้พัฒนาทักษะการใช้โปรแกรมการฝึกซ้อมกีฬาสำหรับนักกีฬาได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ โดยวิทยากรให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้มีจำนวนสองท่านคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อำนวย บุญเสง และอาจารย์เอกวิทย์ แสวงผล ซึ่งบรรยายในหัวข้อเรื่อง ทฤษฎีของการฝึกซ้อมกีฬา ทฤษฎีของการฝึกความแข็งแรง หลักการจัดโปรแกรมการฝึกความแข็งแรง ทฤษฎีของการฝึกความอดทน ทฤษฎีของการฝึกความเร็ว การฝึกแบบครบวงจร การฟื้นสภาพร่างกาย การวางแผนการฝึกซ้อมระยะยาว และการวางแผนการฝึกซ้อมกีฬา